กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนู ขาหมูเนาะขาหมูตุ๋นพ่อแม่พี่น้องขาหมูพะโล้ตุ๋น เนาะไปเปื่อยเลยต้มตั้งแต่เมื่อวานต้ม 2-3 ชั่วโมงแล้ววันนี้มาต้มอีกประมาณ เกือบชั่วโมงเนาะ มีพริกสดเนาะพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าเยอะๆเลยแล้วก็ อันฟันฟ้าอยู่ข้างหลังนะครับมะเขือเทศ สลัดคอสเนาะผักชีอะไรลุยกันเลยดีกว่านะครับ ข้างหลังจะเป็นน้ำซุปนะครับผม คอลลาเจนล้วนๆแถมคอเลสเตอรอล ไป น้ำจิ้ม โอ้ โอ้โห มะเขือเทศแตกใส่น้ำซุปเนี่ย กราบขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป๊าด มันตึงคือขนาด พ่อแม่พี่น้อง ฟินมากเลยพ่อแม่พี่น้อง อร่อยตอนกิน คากินี่ ลำขนาด จะหยิบทิชชู่บ่อยก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่า ไอ้ตัวหมูเนี่ยมัน ถ้าเราจับแล้วมันมือเราจะเหนียวๆ นะ ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ แตกอะ พุ่ง ขอโทษครับ คนที่ใส่หูฟังเมื่อกี้แก้วหูแตกไปแล้วมั้งอะ กินทิชชู่ไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้ผม โอ้ย โอเค โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นเมนูที่อร่อยเนาะ เป็นเมนูที่อร่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวมากเนาะ แก้มพริกเข้าไปอีก ให้จี๊ดจ๊าดสะใจกันไปเลย เนาะ ก็สำหรับ ขาหมูเนี่ยจะออกหวานมันเนาะ คือต้องมีน้ำจิ้มรสจัดๆเพื่อไปตัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อร่อยตอนกิน ตอนเอาออกนี่โหวิ่ง นู่นนะ 2-3 วันนู่นนะเนาะพ่อแม่พี่น้อง กว่าจะ เบิร์นออกเนาะ ก็วันละประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง วิ่งด้วยเวทด้วยนะ เปิดเพลงฟังไปเพลินๆเนาะ ก็ หลังจากคลิปนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็จะไปเจอกันที่พะเยาแล้วเนาะ ก็หลังจากคลิปนี้ต้อมซ่าก็จะออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ รถก็มารับขนของเนาะ ขนของแล้วทีนี้ก็ต้อมก็ขับรถตามไปเนาะ เจอกันที่พะเยาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของเขิงก็เก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ ใส่ลังใส่กล่องพลาสติกไปเนาะ แล้วก็เนาะ สำหรับเมนูนี้ก็อร่อยมาก ก็ฝากเป็นกำลังใจอีกเช่นเคยเนาะ ไปเจอกันที่พะเยานะครับผมเนาะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ต้อมซ่าด้วยนะครับผมเนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าต้อมจะพัฒนาไปแนวไหนไปแบบไหนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ก็จะยืนพื้นด้วยวิธีทำอาหารเนี่ยเนาะ แล้วการกินเนี่ยนะครับผม แล้วก็ส่วนวิธีหรือว่าสถานที่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ มาลุ้นกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ในส่วนตัวผม ผมก็ไม่มีแผนเหมือนกันนะ แผนก็ไม่มี ก็มีคร่าวๆว่าจะทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ไปเนาะ แต่แผนแบบจริงๆจังๆอะไรไม่มีเลยเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วก็สถานที่ด้วยเนาะ พ่อแม่พี่น้องฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเนาะ คลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันที่พะเยานะครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง